และสิ่งที่ กล่าวหานั่นก็เป็นสิ่งที่ควรได้รับการพิจารณา คืออยู่ในวงของการศึกษา ของคนทุกคนที่เป็นพุทธบริษัท อาตมาเอามากล่าวอย่างว่ามัน เป็นการล้อตัวเอง ที่เกิดมาในยุคสมัย ที่มีความเข้าใจไม่ตรงกัน เราตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด ก็ยังกลายเป็นว่า เป็นผู้ทำร้าย พระศาสนา เรื่องนี้ก็คือการที่มีบุคคลเป็นหมู่เป็นคณะ ตั้งเป็นองค์การขึ้นมาแล้วก็เรียกตัวเองว่า ผู้พิทักษ์ศาสนาบ้างผู้ป้องกัน พุทธศาสนาบ้าง มีหลักการของเขาว่าจะคอยต่อสู้คัดค้าน หรือทำลายผู้อธิบายพุทธศาสนาอย่างผิดๆและส่วนใหญ่ก็มุ่งเป้าหมาย มายังอาตมาว่าเป็นผู้อธิบายพุทธศาสนาอย่างผิดๆ เกี่ยวกับข้อนี้ อาตมาอยากจะกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า ขอให้ทุกคนทีเดียว ทำตนเป็นผู้พิทักษ์ พระพุทธศาสนา พิทักษ์ธรรมะในพระพุทธศาสนา ถ้าใคร กล่าว ธรรมะในลักษณะที่เป็นอันตรายแก่พุทธศาสนาก็ให้ช่วยกันต่อต้าน หรือป้องกัน อยากจะกล่าวว่าถ้าผู้ใดเห็นว่า อาตมา กล่าวผิดพูดผิดอธิบายผิดสอนผิดอย่างไร ก็ให้ คัดค้านหรือต่อต้านได้ ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเลยไม่ยกเว้น ขอให้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่พิทักษ์พระพุทธศาสนา อย่าให้ ตกเป็นหน้าที่ของคนเพียงสองสามคนหรือเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเลย ให้พุทธบริษัททุกคน ทำตนเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา อย่างนี้จะถูกต้อง อาตมาก็ ยืนยันเต็มที่ว่าเป็นผู้พิทักษ์ พระพุทธศาสนา ถ้ามีการผิดพลาด ไม่ถูกต้องในการศึกษาหรือในการอธิบาย ก็จะต้อง ปกป้อง ไม่ให้เข้ามาอยู่ ไม่ให้เข้ามามีอยู่ในหมู่ ซึ่งอยู่ในความแนะนำของอาตมา นี่เป็นข้อแรก ที่อยากให้ทุกคน รับทราบและรับรู้ ว่าทุกคนเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา เขาจะตั้งเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็น จดทะเบียนเป็นสมาคมเป็นอะไรเป็นการแต่งตั้ง ก็ได้ เราไม่ต้องจดทะเบียน ไม่ต้องประกาศตนเป็นคณะเป็นสมาคม เช่นนั้นก็ได้แต่เราก็ทำงาน ทุกคนจะทำงานพิทักษ์พระพุทธศาสนา ด้วย การศึกษาอย่างถูกต้องด้วยการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และไม่ต้องกระทบกระทั่ง กับผู้ใด ไม่ต้องกระทบกระทั่งกับผู้ใด เรารักษาให้ความถูกต้องของการศึกษาและการปฏิบัติ ไว้ก็เป็นการเพียงพอ ที่นี่ก็จะกล่าว เป็นข้อข้อไป ถึง ผู้ที่อ้างตัวเองเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนานั้น เขากล่าวถึงอาตมาว่าอย่างไร อาตมากล่าวว่าจิตคืออะไรโดยแท้จริงนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ว่าจิตโดยแท้จริงนั่นคืออะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ แต่ได้ตรัสถึงวิธีการต่างๆที่เราปฏิบัติแล้ว จะเป็นการ ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่าจิต และถ้าเราปฏิบัติผิด ต่อสิ่งที่เรียกว่าจิตเราก็ต้องได้รับโทษได้รับทุกข์ ทั้งที่ ตัวจิตแท้ๆนั้น บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร อยากจะบอกได้มากก็เพียงแต่ว่าจิตเป็นธรรมชาติ หรือเป็นธาตุตามธรรมชาติเรียกว่าวิญญาณธาตุ เป็นธาตุ ที่มี คุณสมบัติรู้สึกได้ แล้วมันก็คิดนึกได้ และมีความเป็นประภัสสร คือไม่เกิดกิเลสอยู่เป็นธรรมดา แต่ว่ากิเลสอาจจะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแล้วก็สูญเสีย ความเป็นประภัสสรไปตามคราวๆมันเป็นอะไรก็บอกยาก ซึ่งจะบอกได้เพียงว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติชนิดหนึ่ง เรียกว่าวิญญาณธาตุในธาตุทั้งหก เพื่อจะให้เข้าใจได้ง่ายในข้อนี้ ก็อยากจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้า ที่เรากำลังใช้มันอยู่เดี๋ยวนี้ ในทางแสงก็มีในทางกำลังงานก็มีในทางอื่นๆก็มี เราใช้ไฟฟ้ากันได้ หลายอย่างหลายวิธีตามความประสงค์ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวไฟฟ้าจริงๆนั้นมันเป็นอะไรหรือมันเป็นอย่างไร แม้ ผู้เชี่ยวชาญในวิชานี้เรื่องนี้เขาก็ ตอบลงไปไม่ได้ว่าตัวไฟฟ้านั่นคืออะไร ก็ได้แต่บอกว่ามันเป็น ธรรมชาติอันหนึ่งชนิดหนึ่งมีอยู่ในโลก ถ้าเรากระทำโดยวิธีนั่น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 มันก็แสดงตัวออกมา เป็นกำลังงาน ที่ทำให้เกิดแสงสว่างเช่นกำลังส่องอยู่เดี๋ยวนี้บ้าง จะใช้เป็นกำลังงานสำหรับหมุนสำหรับขับสำหรับ ทำอย่างใดก็ได้ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเช่นเป็นพัดลมไฟฟ้า หรือทำให้เกิดความร้อนความเย็นเช่น หม้อหุงข้าวเช่น ตู้เย็นเป็นต้น ยังใช้ได้สารพัดอย่างอย่างใหญ่โตมโหฬารแปลกประหลาด แต่ตัวไฟฟ้าจริงๆคืออย่างไรนั่นเขาก็บอกไม่ได้ นี่เป็นของ น่าประหลาดท่านลองคิดดูว่า เราไม่รู้จักมันโดยแท้จริงว่ามันคืออะไรเป็นอย่างไรโดยตรง แต่เรากลับมาใช้ได้มากมาย และยังจะมากมายยิ่งขึ้นไปอีกในอนาคต มันก็แปลก ตรงที่ว่า เราใช้สิ่งที่เราไม่รู้จักว่ามันคืออะไรโดยแท้จริง เราไม่ได้ รู้จักมันถึงที่สุด ในข้อที่ว่ามันเป็นอะไร แต่เรารู้จักกันมากทีเดียวที่ว่าจะใช้มันอย่างไร ธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติแม้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ ธาตุอากาศธาตุวิญญาณ คือธาตุจิตนี่มันก็เป็นอย่างเดียวกันแหละ เรารู้มันเพียงผิวเผินในข้อที่ว่ามันเป็นอะไร แต่เรารู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้มหาศาล และมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนที่เราไม่อาจจะรู้ว่าเป็นอะไรมันก็ไม่อาจจะรู้ หรือไม่จำเป็นจะต้องรู้ แต่ส่วนที่จะใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างไรนี่ต้องรู้หรือควรรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ได้ ในร่างกาย ของเรานี่ เราก็ไม่ได้รู้ชัดแจ้งว่าอะไรเป็นอย่างไร ถึงที่สุด แต่เรารู้เฉพาะที่ว่าเราจะบริหารร่างกายนี้อย่างไร ให้ร่างกายนี้เป็นประโยชน์หรืออำนวยแก่ความเป็นอยู่ที่เป็นสุข ได้อย่างยิ่ง สรุปความว่า ไอ้ส่วนที่ต้องรู้ก็ต้องรู้ให้เพียงพอควรรู้ก็ควรรู้ก็รู้ให้เพียงพอ แต่ส่วนที่ไม่อาจจะรู้ หรือไม่ต้องรู้มันก็รู้ไม่ได้ เราอย่าไปเสียใจในเรื่องนี้ อย่าไปเถียงกันในเรื่องนี้ มันจะเหมือนกับเรื่องที่เรียกว่าตาบอดหลายคนแล้วคลำช้าง ในส่วนต่างๆของช้างแล้วก็เถียงกัน ว่าช้างเป็นอย่างนั้นช้างเป็นอย่างนี้ แล้วก็ได้ชกต่อยกัน เรื่องเกี่ยวกับธรรมะ บางอย่าง ที่เกี่ยวกับจิตธรรมชาติของจิตว่าจิตคืออะไร ก็กำลังอยู่ในสภาพอย่างนี้